อ๋ออ๋อ
Quán ăn ngon.
เอาโอยไว้
Quán ăn ngon.
Welcome to Hanoi. Nice to meet you.
โอเค Bánh xèo.
ร้านกาแฟที่อร่อยแล้วก็มี character กาแฟอร่อยมาก
ตัวชะมด
ต้องติปลุงแบบว่า very good
ใช่ ทุกคนก็มาใช้ชีวิตแบบปกติมากแล้วอะแดนเซอร์หนึ่งอะตา เต้นอยู่ข้างนอก
ทายซิวันนี้ว่าจะกินกาแฟทั้งหมดกี่ร้าน ตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวข้ามถนนนิดนึง เราเห็นแล้วเป้าหมาย ร้านกาแฟที่มีBearbrick
ใช่ใช่
นี่เปิดแล้ว กาแฟหรือเปล่า
ใช่ใช่ร้านกาแฟเข้าไหม
อ่ะเดินวนไปดูก่อน เดี๋ยวให้เลือก อ่ะ drink here or take away เอาปะล่ะ
เดี๋ยวต้องไปกินอีกร้านหนึ่งแล้วมันไม่มีที่นั่ง
เขาบอกว่า drink here ก็ได้ มีที่นั่ง เครื่องบดกาแฟ เมล็ดกาแฟ
เออหมดเลย
อ่ะพี่จะไปเลือกลองกินดูไหม
มัน มีทั้งชาแล้วก็กาแฟ
ใช่ egg coffee ก็มีนะ น้ำมะนาว
มีช็อกโกแลตด้วยนะ
เวโซ วานิลาเอาวะ
วันนี้ละ
เอากินนี่ก็ได้ลองดูเนี่ย เขาอุตส่าห์เดินมาแล้ว Here Americano
I know. I in Vietnam, I just make the
only black coffee
Black coffee
filter coffee.
or filter
filter
And if one with milk, I have a condensed milk.
condense นะนมข้นหวาน อ่ะพี่เอาอะไร
เอา black coffee เท่าไหร่อ่ะ
Americano is not Vietnamese coffee.
อ๋อ I'm sorry
It's an American style.
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อโอเค Vietnamese
black coffee
ก็เอาสองแก้ว
เอา
two black
เอาใส่นมมาอันหนึ่ง
อ๋ออ๋อ one with milk
One with milk?
Vietnam black coffee one and one Vietnam coffee with milk.
Yeah, you want ice, you want ice.
Ice, yeah, both ice.
เอาเออ
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนตัวชะมด พี่จะลองไหมกาแฟชะมด
เอาเวียดนามไหม
อันนี้เครื่อง เมนูของคุณคือ black coffee เวียดนาม
Black coffee ของเวียดนาม วันนี้มาร้านที่เป็นแบบขายพวกแบบว่า กาแฟ ของเวียดนามแล้วก็กาแฟของ ในประเทศต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยร้านนี้ก็จะขายทั้งชากาแฟของเวียดนาม รสชาติดีนะคือกาแฟเวียดนามของเขาจะเข้มแล้วก็มี character หนึ่ง กินแล้วแบบว่ารู้สึกสดชื่นขึ้นมา
นี่คือการเดินไปอย่างไร้จุดหมาย แต่ว่าวันนี้เราได้หมวกมานะ
หมวกอ่ะ 20บาท
เรารักเวียดนาม 20 บาท แล้วต้นทุนเขากี่บาท เอ้ย 30
30บาท
ต้นทุน 5 บาท โอเค เราเดินไปอย่างไร้จุดหมายในวันนี้
อากาศแบบเหมือนประมาณเมษาที่บ้านเราเลยอ่ะ
มาตากแดดเล่นๆ
มาตาเออใช่แบบแสบตา
เพราะว่ากินอาหารเช้ามาอิ่มอยู่
ใช่อิ่มมากแล้วก็เดินแต่ว่าเป็นทางที่เดินได้นะ แต่แบบไม่เขาเรียกอะไรเดินง่ายกว่า
ปี๊ดปี๊ดกันทั้งวัน
มีอะไร
ย่านนี้ก็เป็นแบบเหมือนสำเพ็ง
ไม่มีอะไรต้นทะลุไปตรง
ที่แบบเหมือนขายพวกอุปกรณ์เย็บผ้า ได้บ้างอะไรบ้าง ซิปอะไรเงี้ย เยอะมากทั้งสองฝั่ง เหมือนสำเพ็งมากแต่ว่าสะอาดกว่า แล้วก็เป็นระเบียบกว่า ร้านกาแฟ
มีร้านชา
นี่ traditional coffee roaster สวยนะ
อันนี้น่ารักเอออันนี้แก้วน่ารัก
แก้ว 160 น่ารัก
200 กว่าบาท
อ่ะ ก็เดินไป
นี่กางเกงน่ารักนะอันเนี้ย
ใช่สำหรับเดินป่านะ เป็นแบบว่าวินชิล กันลมกันหิมะ
เอาอันเนี้ย
ได้ เดินมาอีกนิดนึงก็ประตูน้ำ เสื้อผ้า แฟชั่น มีทั้งแบรนด์ก๊อป แล้วก็แบรนด์เวียดนาม เสื้อผ้า
ฮัลโหล
ต่างๆ นี่ชุดฟรุ้งฟริ้งแบบเกาหลี ก็มาชุดกำลังออกกำลังกายแบบแบรนด์ก็เยอะนะ Under Armour Adidas แต่ถนนเขาดีนะ แล้วก็เดินฟุตบาทก็แบบดีอะ สะอาดแล้วก็พื้น
ไม่มีกระเดอะ
เนี่ยขนาดเราเดินไม่ได้มองพื้นเรายังไม่สะดุดอะนี่แล้วก็มี Grab
แล้วก็สะอาด
ก็มารับส่งเสื้อผ้าเหมือนกัน อันนี้ ดีนะ เดินได้ถ้าอากาศไม่ร้อนเนี่ยเดินสบายเลย ร้านข้างในก็มีแอร์ นี่มีขายผักด้วย ลิ้นจี่หน้าลิ้นจี่ อันนี้ที่พี่ซื้อได้อะไรบ้าง
นี่ วันนี้ซื้ออันนี้
อ๋อเป็นเซ็ตเลยเหรอ
แม่ค้า
มันได้กางเกงด้วยดีอ่ะ
ใช่ ได้กางเกงด้วย แม่ค้าใจดีมาก
โอเค ดับหลำมาเนี่ย
เออ มันก็คือแบบ
ร้านแว่น กรอบแว่นก็สวยนะ
สวยจริง
แนว สวย ตัดเป็นแว่นสายตาก็ได้
ตอนนี้นะคะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน
ตอนนี้เราได้ รถ
ที่เรียกว่าซิโครยะ
ซิโค
ซิโคร and the ดับใจ เฮียซินเจ้า
อากาศร้อนมาก แต่โอเคนะคะ ได้บรรยากาศ ตามท้องถนน
เบรกก่อน brake you brake or not <laughs> อันนี้ให้ดูเขาสวนรถไปเลย อันนี้เราก็คือรอบอะไร
มีความเสี่ยวเลย
around the city เขาฟังออกไหม
Around the city ไม่รู้ ไม่รู้เลย
Where are we going แบบใจ
Đi đâu đấy?
Đi đâu đấy Đi đâu về
Đi đâu vậy? Đi đâu đấy?
เขาบอกไปถนน
เออ โอ้
ถนนอะไรอ่ะ
สงสารเขาจังเลยอ่ะ
เอออ้าวเบรกอ่ะ ไม่เบรกเลย โอ้โห แล้วนี่เราขับสวนทางเดี๋ยวฟลิปให้ดูดีกว่า นี่
ป่วยนะ
เมื่อกี้คือที่ขับเนี่ย แล้วก็รถสวนมาแบบเนี้ย คือยังไง แล้วก็ตายก่อนคืออีสองตัวนี้ คือแล้วทำไมเราต้องมาขับสวนทางกับอันนี้วะ
ไม่รู้
มันดีใช่ปะ แดดก็ร้อนแต่เขามีต้นไม้ใหญ่ไง อันนี้คือเขาขับก็ประมาณแบบ1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แล้วเราก็จะไปโบกกับมอเตอร์ไซค์
อ่าอ๋ออันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้โบสถ์อ๋อ นี่ไงที่เราหาคาเฟ่ เราต้องเดินไปทางโบสถ์ เนี่ย อันนี้มีสตาร์บัค
ไม่ใช่โบสถ์ที่เราเคยมานะ
ใช่ใช่ตอนกลางคืนที่มีพระแม่
ใช่เหรอ อ๋อเอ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 อโอเค
เนี่ยที่เมื่อเช้าเราจะหาร้านกาแฟอะคือร้าน
เราต้องมาทางนี้
อันนี้ต้นไทรหรือเปล่า ที่มันย้อยๆลงมา นี่โบสถ์
สวยมากใช่
สวยนะ เวลากลางวันก็สวยมันเป็น แต่มันไม่ได้เปิดให้เข้าไงมีซิโคร โอเค
มีความเสี่ยวหน่อยนิดหน่อย
คือบางทีเขาก็ขับสวน อันนี้ก็คือเราขับมาในเลนแล้ว ไม่ต้องสวนกัน อ่ะโอเค turn left เยอะ โอเค เลี้ยวซ้าย
เหมือนเขารู้จิตใจกันอะในการขับอะ
ใช่ อันนี้ก็มี Shopee Food US Outlet เสื้อผ้ามือสองเขาก็มีพวกเสื้อผ้าออกกำลังกาย พวกเนี้ยก็จะมีคาเฟ่ลับต่างๆ คาเฟ่
เป็นคาเฟ่แลนด์อะ
ร้านทำเล็บ เนี่ยคาเฟ่ กาแฟ
ร้านนี้ดี
เวียดนาม
ร้านนี้โอเค
คาเฟ่เยอะมาก
เยอะ เขาขี่เหมือนเราน้ำหนักน้อยเนาะ
เป็นการออกกำลังกาย สวยนะเดินไปเรื่อยๆไปเปื่อย
เป็นร้านที่แบบโอเคเท่ดี โอ้กินกาแฟ
นี่ไงแล้วดูรถิข้างซ้ายพี่ดู
ปิงป ง
พี่ดูข้างซ้ายเรา พี่ดูข้างซ้ายเราก่อน เขาเบียดรถเมล์อะเอาไง แบบนิดเดียวมาก คือแบบแขนเกือบหาย ตรงนี้คือสี่แยกวัดใจ
อ่า
ใครจะไปก่อนแล้วใครจะมา
ลูกจะเลี้ยวอ่า
หรือว่าเราจะไปทางไหน ไม่รู้
อ่า
โห แล้วกว่าจะเลี้ยวได้เขากลัวล้อหลุดไง <laughs> เพราะว่าสองคน100 กว่าโลอย่างเงี้ย แล้วลุงแบบหนักมัน40ลุงยังออย Are you okay Back there Are you okay Are you okay
Yeah.
โอเค
โอเค
นี่ก็มีเบเกอรี่ฝรั่งเศส เอาไม่ใช่ว่ะ ซักผ้า
เอาเหรอ
แบบฝรั่งเศส
แพริสอ๋ออ๋อใช่ใช่ซัปเปอร์
เป็นยังไงอะ
แต่คนที่นี่เขาป้องกันแดดกันแบบอย่างไอ้นี่นะ
ดีนี่ไง บุญฉา กินบ่ไหวละ
บ๊ายบาย
เห็นปะนี่ก็บุญฉา
นะทุกคนต้องทักทายฉันเห็นปะฉันต้องทักทายทุกคน
งานชาตยก็คือเป็ดทอด แล้วก็เหมือนมีอะไรไม่รู้มันฝรั่ง เหมือนแบบ
ทุกคนก็มีความสุขนะที่นี่เขาก็มีความสุขแบบคนยิ้มแย้มแจ่มใส
ทอดซีอิ๊ว อันนี้ไข่อลูมิเนียม
เขาจะมีโซนอลูมิเนียมโซนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขารู้กันนะเสี่ยวมาก
โซนนี้ก็เหมือนคลองถมอะ
อ่า
โซนคลองถมก็จะแบบ ขายพวกโซ่ ที่ล็อกจักรยาน กุญแจเนี่ย อุปกรณ์ในห้องน้ำที่เป็นพวกเหล็กอลูมิเนียม มือจับประตูก็มี ต่างๆที่คว่ำจาน อันนี้ก็มุงลวด
แต่เขาแข็งแรงนะลุงเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนพวกแบบ คลองถมเสือป่าอะไร
ฝอซาน
โซนนี้จะเป็นแบบเหมือนพวกขายยาจีน เพราะว่าเลี้ยวเข้ามาซอยปุ๊บกลิ่นยาจีนแบบอึบเลย เนี่ยต่างๆ ชาจีน ยาสมุนไพร
ไทยจีน
อะไรอย่างเงี้ยที่ขายเป็นกิโลแบบตรงเยาวราช คือเป็นเมืองที่แบบค่าครองชีพไม่แพงของกินก็มีเยอะคาเฟ่ก็ดูดี
แล้ว อร่อย ความหลากหลาย
ก็เยอะเหมือนกันนะ
มีทั้งคาเฟ่แบบบ้านๆหรือว่าคาเฟ่แบบว่า
แบบ local หรือว่าจะแบบเหมือนฝรั่ง
แบบถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเงี้ย ก็มีครบนะ ค่อนข้างครบ
แล้วคนที่นี่ก็ดูเป็นคนใจดียิ้มแย้มแจ่มใส
ตอนนี้เราก็นั่งมาประมาณสักมี 15-20 นาทีแล้ว
นาที
ที่ลองสอบถามว่าลุงเขายังโอเคอยู่ไหม
โอเค
ยังโอเคอยู่เนาะ เพราะว่าสองคนก็100 กว่าโล
<laughs>
ก็นี่ไงมีวัดจีนให้ดู ด้านข้างเป็นสไตล์แบบศาลเจ้าจีน ร้านค้าเปิดปกติและในถนนก็คน
ก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติ
ใช่ใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างตามความสมัครใจเหมือนอย่างลุงเนี่ยถ้าเขาใส่หน้ากากแล้วเขาขี่จักรยานนะเขาก็เป็นลมได้
บ้างไม่ใส่หน้ากากบ้าง
นี่แล้วก็อย่างพี่มินก็ได้มา ชุดนี่ชุดเวียดนามผ้าดี นะ
รับบทนักท่องเที่ยว
150 บาท ชุดหนึ่งอะ
ใช่
ถูกมากผ้าดีด้วย ไอ้ส่วนตรงนี้ก็ ซอยนี้ก็จะขายพวกจักสาน เป็นหลัก
ฝาก ของฝาก
ของฝากแล้วเขาก็ชอบกินน้ำอ้อยกับน้ำมะพร้าว
เพราะว่ามันอากาศมันร้อนถ้ากินน้ำมะพร้าวกินน้ำอ้อยมันจะสดชื่นมันจะ fresh แต่กาแฟเขาอร่อยนะทุกร้านเลย
เดี๋ยววันนี้จะลองกินน้ำมะพร้าวกับกาแฟ น่าจะที่นี่เป็น original แหละจริงๆเมืองไทยก็มีนะเห็นที่เชียงใหม่และหลายๆร้านอะที่ทำเป็นเหมือนคาเฟ่ก็เริ่มทำแล้วเมนูนี้แต่คิดว่ามันเป็นเมนูหลักของที่นี่ ที่เขาจะกินน้ำมะพร้าวกับกาแฟ น้ำอ้อย อะไรเงี้ย
เพราะที่นี่มันเหมือนว่ากาแฟแลนด์แบบว่าทุกที่มันจะมีแบบ
ใช่ใช่
อยากช่วยลุงเหมือนกันเหมือนลุง
เออใช่ ลุงบอกว่าไปเวสเลคหรือเปล่า
ไม่ไปไม่ไม่
Đây là Hoàn Kiếm Next.
มันไกลมากไม่
เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้อ๋อ
Đây là West Next, West Next.
เวสเลค
Very good này, very good này.
จะไปไหว้เจ้าไหมที่เวสเลค
เพราะว่าเดี๋ยวต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเราเดิน มา
How much?
Đây này là chu chu rồi,
ไม่
phải for.
ไม่ต้องเอาพอแล้วหา เพิ่มเอาแค่นี้แหละมันไกลมากแล้วก็มันก็แบบอันตรายเหมือนกันนะ
Đây đây à.
อ๋อ
นั่งอะ
โอเคกี้ลุงอ่ะเขาอธิบายว่าจะไปที่เวสเลคไหม
พอเอา
หรือไม่ไปเพราะว่ามันไกล
อ่า
แต่ว่าลุงอ่ะเขาก็มาขายต่ออ่ะบอกว่า
Đây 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 đây.
มาขายทัวร์
เออถ้าเกิดว่าจะไปต่อไหมอีกประมาณ15 ถึง 20 นาทีไปให้ถึงแบบ
คนละ 600
เออทะเลสาบมีไหว้พระอะไรอย่างนี้ไง ก็อีกคนละไปกลับอ่ะประมาณ450
450อืม
บาทอะไรเงี้ยก็เลยบอกยังไม่ไปเพราะว่า
เพราะมันไกลมากแล้วก็
สงสารลุง
ใช่เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นแบบถนนแบบมันมีเป็นเนินด้วยเนินเขาเนินขึ้นมาเนินนิดนึง
อืม ก็เลยยังไม่ไปดีกว่า
และอากาศมันไม่อากาศร้อน
มันร้อนหน้ามันท้าแดดเกินเหตุ
ใช่ใช่
แล้วบอกลุงพากลับที่เดิม แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ติปลุง
ใช่
แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกับรถลุงก็พอแล้ว
พอละ
นะ
จบ
โอเค ยุง very good อันอัน อันอันแปลว่าดีดี
อ่ะอัน
ลุงจะขับสบายสุดเพราะว่ามันเป็นทางลงเนิน เนี่ยลุงปล่อยฟรีไม่มีเบรก ไปเลยวู้ ลงไปเลย สบายสบาย
ใช่สบายสบาย
ลุงมาส่งให้เรียบร้อย
ใช่ต้องติปลุงแบบว่า very good
ใช่ very good อ่ะพี่ต้องคิมิโนโตะกับลุงหน่อย
ใช่ แน่แน่
นี่ ดอกไม้ สด ดอกบัว อันนี้เหมือนตลาดสด ตรงนี้ เราลงมาเดินนี่เป็นตลาดสดแล้ว ว่าไงคะแม่ชมพาชมตลาดสด หาร้านข้าวอยู่เนี่ย อ่ะ อันนี้ตลาดเหมือนประตูน้ำอ่ะ ขายเสื้อผ้า ซอยซอยเข้าไป เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าชุดนอน ชุดว่ายน้ำมีหมด ประตูน้ำเลย อันเนี้ย ถุงเท้าแบรนด์เนมมาเหมือนเมืองจีน เดินมาในที่สุดก็เจอร้านที่มีแอร์ เหมือนข้าวมันไก่อ่ะ
มันเป็นร้านเดียวกัน
เออ พี่เอาฝั่งไหนล่ะ
เหมือนกันไหม
มันออเดอร์ ซุปกาคำว่ากานี่น่าจะแปลว่าไก่ เดี๋ยวดูเมนูก่อนเมนูมีอะไรบ้าง โห ภาษาเวียดนามอ่ะ มัน no English English เมนู อันนี้ก็เป็น chicken rice มีข้าวมันไก่ อก หรือว่าสะโพก หรือว่าน่อง
ข้าวมันไก่อก
โอเค two chicken breast rice and vegetable.
แค่นี้ มีซุปไหมมันเหมือนมี
It come with soup. You have soup.
ซุปอะ
เออ
แต่ว่าไม่ใส่ถั่วงอกมันเหมือนไม่ใส่ถั่วงอก
อ๋อ separate. อ๋อ what no bean sprouts. อันนี้ไก่จริงหรือไก่ไหว้เจ้า มีตีจูเยียจูเยเหมือนกระเพาะปลาแต่ว่าเป็นแบบไก่ ไก่ฉีก แล้วก็มีไข่ เออเป็นซุปแบบกระเพาะปลา ข้าวมาแล้วข้าวมันไก่ แต่เป็นข้าวสีเหลืองเหมือนใส่เคอรี่ ไก่
ไก่เขาดูดีไก่
เนื้อขาวแล้วก็เนื้อไม่แห้ง เนื้อดูฉ่ำมากอ่ะ แล้วก็ในเรื่องของรสชาติ ว่าไงคะ
ก็ข้าวมันไก่
แล้วมันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยมันเหมือนกับข้าวหมกไหม
ไม่เหมือน
ไม่มีกลิ่น
เหมือนข้าวมันไก่ค่ะ
อ๋อ แต่ไม่มันมาก ดูมันไม่ค่อยมันนะ
ไม่มัน
ไม่ค่อยมันเนื้อไก่นุ่มไหม
แห้ง เนื้อไก่ดี
เนื้อไก่นุ่มแล้วเขาก็ให้แบบว่าเหมือนตับมาด้วย
ไม่มัน
เนี่ย เมื่อกี้สั่งน้ำมาแต่ไม่เข้าใจหรอก ว่ามันพี่ลองชิมดิว่ามันเหมือนรสน้ำกระเจี๊ยบปะ
ไม่ใช่
เปรี้ยวไหม
เหมือนอะ
มัลเบอร์รี่อ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นลูกเมา
ลูกว่าคล้ายๆ
เออลูกมัลเบอร์รี่เปรี้ยวปะ
ไม่เปรี้ยว
อะไรวะ อยากได้เปรี้ยวๆ ไม่ให้มาเปรี้ยว มีตับเขาเป็นตับกับเห็ดปะเห็ดหูหนูดำ
ตับปลาเห็ดหูหนูแล้วก็มีส่วนช่ายส่วนช่ายพูดว่าไงนะ
เป็นเหมือนผักดองใช่ปะหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
ส่วนซุปที่มันเหมือนน้ำเหนียวเหนียวอ่ะข้นๆแบบราดหน้ารสชาติเป็นไงจืดไหมเออเหมือนกระเพาะปลา
เหมือนกระเพาะปลา
เป็นไง มีรสชาติปะหรือจืด
ไม่มี จืด
ไอ้เส้นๆคือไก่ฉีกใช่ปะ
ใช่
อ๋อแล้วก็เห็ดหอมข้าวโพด
เห็ดหอม
อ๋อเขาก็คือกินแบบนี้
สุขภาพดี
สุขภาพมากๆส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่าโค้กเขาเป็นยังไงนะไม่เหมือนไทย
ความหวานอะมันไม่ค่อยหวาน
น้อยคือเขาไม่กินหวาน healthy เห็นปะโค้กก็ healthy ได้
มันเหมือน zero โค้กมากกว่า zero อะ
อ๋อ เขาไม่กินหวาน ร้านน้ำมะพร้าว Xin chào อะ
เอาน้ำมะพร้าวอย่างเดียว
เออ
มีไอติมด้วยนะ
เขาก็พุดดิ้ง you have ชา tea
Green tea
น้ำมะพร้าวของเขาเป็นยังไงบ้าง
ดีชื่นใจ
เย็นไหมสดชื่น ไม่หวาน ก็เหมือนบ้านเรา
บ้านเราหวานกว่า
ใช่ปะ อันนี้เขาขายลูกละ35,000ก็มี45 50 บาทแหละลูกละ 50 Cảm ơn
เอาอะไร โอเค
25K โอเค เป็นไงรสชาติ หวานไหม
ไม่หวานไม่หวานอยู่แล้ว
ที่เราสั่งอ่ะเป็น Green Milk Tea ชาเขียวมี bubble ไหม
มี
มี แก้วละประมาณ 40 บาท
โคตรถูกเลยอันนี้อร่อยด้วยไม่หวานมาก
เดี๋ยวถามเรื่องไข่มุกก่อน ไข่มุกเป็นรสชาติแบบไหนนะ
รสชาติเหมือนเจลลี่บ้านเราอ่ะ
เหมือนว่านหางจระเข้บุบอะไรประมาณเนี้ย
เออเหมือน
กรึบๆ แต่ว่าไม่ได้หนึบมาก
ใช่
โอเค แล้ววันนี้เราคิดว่าเดินประมาณรอบเมืองละ
เดินรอบเมืองฮานอยแล้ว
แบบไม่ใช้แผนที่เราก็คือเดินไปเรื่อยเดินมั่ว
เดินได้
ต้นไม้ใหญ่มาก ดูดิ นี้เราจะกำลังจะเดินไปจนสุดถนนตรงนั้นจะมีห้างเหมือนแบรนด์เนม เดี๋ยวไปดูความศิวิไลซ์ของห้างเขาซะหน่อย ก็เดินมาหลบแดดในสวนสาธารณะ เล็กๆที่มีแบบข้างหลังเป็น รูปปั้น
ออปั้นจักรพรรดิลีไทโต
ค่ะ เขาก็เป็นแซ่ลีอะนะ แซ่หลี่บรรพบุรุษ
ของ จักรพรรดิเวียดนาม
ใช่ ซูมให้ดู ก็มีคนไปไหว้ มีวัยรุ่นเวียดนาม เขาก็เอาพื้นที่ว่างๆเงี้ยมาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ก็เดินมาจนถึงสุดของทะเลสาบ มันก็จะตัดกับถนนที่ชื่อว่า ตรึงหรือตรึง นั่นแหละ เดี๋ยวเราลองเข้าไป ห้างนี่มันเข้าประตูไหน
ยินดีต้อนรับช่วงนี้ เขมร
สไตล์เกสรพลาซ่า โอเค อันนี้ข้างนอกห้าง เมื่อกี้ข้างในห้างเขาไม่ให้ถ่าย มันก็จะเป็นเหมือนเกสรบ้านเราแหละ ก็มีแบรนด์เงียบๆหน่อย กุชชี่ เฟอร์รากาโม ไม่ค่อยเยอะ ไม่มีชาแนล ไม่มีหลุยส์วิกตอง อันนี้โรงละคร อ๋อมีหลุยส์วิกตองอยู่ข้างหน้า เป็นแบบ stand alone อันเนี้ยให้ดูว่าต้นไม้มันใหญ่แค่ไหน
เขาก็ไม่ตัด
สูงมาก ใหญ่มากเลย เขารักต้นไม้มากเมืองเนี้ย นี่เขาเป็นร้านตัดผม เขาก็โกนหนวดกันตรงนี้เลย โอ้ สุดยอด อันนี้เป็นร้านของคนไทย น้ำปั่นมะม่วงเยลลี่โยส นี่มีแล้วที่เวียด